ศาลรัฐธรรมนูญรับตรวจสถานะสิระเป็นสสได้ไหมแต่ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเมื่อวันพุธที่สามกุมภาพันธ์รับคำร้องที่ให้วินิจฉัยสถานะของนายสิระเจนจาคะพรรคพลังประชารัฐว่ามีคุณสมบัติเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรหรือไม่นอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังระบุให้นายสิระชี้แจงภายในสิบห้าวันหลังจากได้รับสำเนาคำร้องดังกล่าวอย่างไรก็ตามศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามนายสิระหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามที่สสหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนดังกล่าวร้องขอเพราะเอกสารหลักฐานประกอบคำร้องที่ส่งมาไม่พบว่าคดีดังกล่าวมีคำตัดสินถึงที่สุดว่ากระทำผิด